ยูเครนเพิ่งโจมตีเป้าหมายสำคัญในรัสเซีย บางสิ่งที่ไม่อาจทดแทนได้ ซึ่งตั้งอยู่ห่างออกไป 1,000 ไมล์ ปูตินคิดว่ายูเครนจะไม่มีวันทำอะไรแบบนี้ได้ เขาคิดผิด ในการโจมตีที่แม่นยำที่สุดครั้งสำคัญที่สุดของสงครามจนถึงตอนนี้ ยูเครนได้จุดชนวนชีพจรของเครื่องจักรสงครามของปูติน และสิ่งที่ปูตินทำได้ก็คือเฝ้าดูมันเผาไหม้ เนื่องจากรัสเซียไม่สามารถหยุดยั้งไฟที่ยูเครนกำลังกระหน่ำใส่ได้ หากต้องการทราบว่าเกิดอะไรขึ้น เราต้องมุ่งหน้าไปยัง Gubakha ซึ่งอยู่ในแคว้นเพิร์มของรัสเซีย แคว้นนั้นซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับเทือกเขาอูราและตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคามา ตั้งอยู่ในส่วนยุโรปของรัสเซีย มันควรจะอยู่นอกระยะของยูเครนได้ดี Gubakha เองอยู่ห่างจากยูเครน 1,600 กิโลเมตร หรือ 994 ไมล์ บางทีนั่นอาจเป็นเหตุผลที่ปูตินคิดว่าโรงงานผลิตสารเคมีที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของเขาจะปลอดภัยที่นั่น แม้ว่าจะมีข่าวว่ายูเครนกำลังพัฒนาและใช้โดรนพิสัยไกลที่สามารถเดินทางได้ในระยะทางดังกล่าว ปูตินคงคิดว่าการป้องกันทางอากาศที่ตั้งอยู่ที่โรงงานเคมีที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของรัสเซีย จะเพียงพอที่จะหยุดยูเครนได้ ปูตินคิดผิด เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ United 24 Media รายงานว่ายูเครนได้ทำการโจมตีที่แม่นยำต่อโรงงาน Metafrax Chemicals ใน Gubakha มีรายงานการระเบิดและไฟไหม้ที่ไซต์งาน ซึ่งเชื่อกันว่าจะผลิตสารเคมีหลากหลายชนิดที่ใช้ในการผลิตวัตถุระเบิด ในบรรดาสารเคมีเหล่านั้น ได้แก่ยูเรีย ยูโรโทรปีน และเพนทาเอริทริทอล ซึ่งทั้งหมดนี้ United 24 Media กล่าวว่า สามารถใช้เป็นสารตั้งต้นสำหรับวัตถุระเบิดที่รัสเซียใช้โจมตียูเครน ตั้งแต่ช่วงเวลาที่ปูตินเปิดฉากการรุกราน ช่อง Astra Telegram ให้ข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมเล็กน้อย พร้อมด้วยภาพถ่ายไร้ภาพของโรงงาน ซึ่งภาพหนึ่งแสดงให้เห็นไฟขนาดใหญ่ที่เกิดจากโดรนพิสัยไกลของยูเครน โดรนเหล่านั้นจะต้องเดินทางในระยะทางมหาศาล โดยหลีกเลี่ยงการป้องกันทางอากาศของรัสเซีย ขณะที่พวกมันทำเช่นนั้น และอาจมีเทคนิคพิเศษที่ยูเครนใช้ในการโจมตีนี้ เราจะเปิดเผยเทคนิคนั้นในภายหลังในวิดีโอ เนื่องจากมันเป็นอัจฉริยะที่อาจอธิบายได้ว่าทำไมยูเครนถึงประสบความสำเร็จอย่างมาก กับกลยุทธ์การโจมตีระยะลึกในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา แต่เมื่อกลับมาที่รายงานของ Astra ช่อง Telegram กล่าวว่า Astra รายงานก่อนหน้านี้ โดยอ้างถึงสมาชิก และโพสต์บนโซเชียลมีเดียของผู้อยู่อาศัยในท้องถิ่น ว่ามีโดรนอย่างน้อย 4 ลำ โจมตีโรงงาน Metafrax Chemicals ทำให้เกิดไฟไหม้ พนักงานโรงงานถูกส่งไปยังหลุมหลบภัย ตามปกติ กระทรวงกลาโหมรัสเซียแสร้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แอสตรากล่าวว่ากระทรวงได้รายงานการยิงโดรนของยูเครนตก 4 ลำเหนือแคว้นเพิร์ม ซึ่งบังเอิญเป็นจำนวนโดรนเท่ากับที่พยานกล่าวว่าโจมตีโรงงานโดยตรง Business Insider กล่าวเพิ่มเติมว่า รัสเซียอ้างว่ายิงโดรนปีกตรงของยูเครนตก 334 ลำ ในช่วง 24 ชั่วโมงก่อนการโจมตีครั้งนี้ เราทุกคนรู้ว่าเรื่องนี้กำลังจะไปในทิศทางใด รัสเซียกำลังจะอ้างว่าเศษร่างโดรนของยูเครนเป็นผู้สร้างความเสียหายทั้งหมด เราจะต้องได้ยินข้อแก้ตัวเก่าๆน่าเบื่อของการโจมตีที่ลงจอดอย่างแม่นยำในที่ที่ยูเครนตั้งใจให้ลง อีกกี่ครั้งช่องเทเลแกรมเดียวกันนี้ ยังให้ข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมเกี่ยวกับสารเคมีที่โรงงาน Metafrax ผลิต นอกจาก 3 ชนิดที่กล่าวถึงแล้ว โรงงานยังผลิตเมทานอลและเฮกซามีน ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ใช้ในการผลิตอาวุธระเบิด นอกจากนี้ยังมีการผลิตฟอร์มาลิน และเรซินสังเคราะห์ที่โรงงาน ซึ่งบ่งชี้ว่าอาจมีวัตถุประสงค์ทางการค้าบางอย่าง ควบคู่ไปกับความเอนเอียงทางการทหาร ถ้าเป็นเช่นนั้น การโจมตีของยูเครน ถือเป็นการโจมตีแบบ 2 in 1 ในแง่ที่มันริบรอนทั้งกองทัพรัสเซีย และประชาชนของมัน มันคือการสร้างความเจ็บปวดให้กับประเทศ ที่คิดว่าจะไม่ต้องเผชิญกับการโจมตีของยูเครนในดินแดนของตัวเอง เมื่อพูดถึงการโจมตีแบบ 2 in 1 มีการโจมตีที่แม่นยำครั้งที่ 2 ที่ยูเครนดำเนินการในช่วงเวลาเดียวกับการโจมตี Metafrax ติดตามเราต่อไป เพราะเราจะเปิดเผยทั้งหมดในอีกไม่กี่นาที ในรายงานของ Business Insider เกี่ยวกับการโจมตีนั้น ชี้ให้เห็นว่าโรงงานที่ยูเครนโจมตีนั้นถูกคว่ำบาตรแล้ว ซึ่งบ่งชี้ว่ายูเครนอาจโจมตี เพราะการคว่ำบาตรไม่เพียงพอที่จะหยุดการดำเนินงานของโรงงาน สำนักข่าวเดียวกันยังชี้ให้เห็นว่า Metafax ไม่ใช่ผู้ผลิตเมทานอลธรรมดา แต่เป็นผู้ผลิตเมทานอลรายใหญ่ที่สุดในรัสเซียและยุโรป แหล่งข่าวจากหน่วยงานความมั่นคงของยูเครน หรือ SBU ยังถูกอ้างโดย Business Insider ว่า การทำลายวัตถุเหล่านี้จะลดความเร็วในการผลิตกระสุนปืน supply ริบรอนทรัพยากรสำหรับกองทัพ และส่งผลตรงต่อการลดความรุนแรงของการสู้รบต่อยูเครน นั่นคือเหตุผลในการโจมตีของยูเครน การโจมตีครั้งนี้ เช่นเดียวกับการโจมตีหลายครั้งก่อนหน้านี้ และจะเกิดขึ้นตามหลัง เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญอย่างเป็นระบบของยูเครน ในการทำลายโรงงานอุตสาหกรรมทางการทหาร ที่รัสเซียพึ่งพาในการสนับสนุนการรุกรานของปูติน เมื่อโรงงานอย่าง Metafrax ถูกเผาไหม้ แรงกดดันของยูเครนก็จะลดลง และเมื่อมีแรงกดดันน้อยลง ยูเครนก็สามารถลงมือทำธุรกิจสำคัญ ในการทำลายผู้รุกรานรัสเซียให้ได้มากที่สุด เราเพิ่งกล่าวถึง SBU นั่นอาจให้คลูแก่คุณว่าใครเป็นผู้ดำเนินการโจมตีที่แม่นยำครั้งล่าสุดนี้ หากคุณเดาว่าหน่วยอัลฟาของ SBU ก็ให้รางวัลตัวเอง
หากยูเครนกำลังดำเนินการโจมตีที่ประสบความสำเร็จต่ออุปกรณ์ที่สำคัญ เช่นสถานีน้ำมันธรรมนานาฟโตแก๊ส นั่นหมายความว่าการป้องกันทางอากาศของรัสเซียตอนนี้บางลงมาก จนไม่สามารถหยุดโดรนของยูเครนได้ หรือไม่มีอยู่เพื่อทำหน้าที่นั้น เพราะรัสเซียต้องจัดลำดับความสำคัญว่าจะให้ไปที่ไหน ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด นั่นคือชัยชนะสำหรับยูเครน นั่นหมายความว่าความพยายามในการโจมตีระยะลึกจะประสบความสำเร็จมากขึ้น ยูเครนได้พิสูจน์แล้วว่าการโจมตีสถานีธรรมนานาฟโตแก๊สเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ เป็นการโจมตีครั้งที่ 2 ที่ยูเครนดำเนินการในเวลาไม่ถึง 1 เดือน เมื่อวันที่ 22 มกราคม การโจมตีที่คล้ายกันนำไปสู่การทำลายรถถังและท่อส่งน้ำมันหลายแห่งที่สถานี โดยมีการประเมินในภายหลังว่า ยูเครนได้ก่อให้เกิดความสูญเสียโดยประมาณ 50 ล้านดอลลาร์ ไม่ว่าความสูญเสียเหล่านั้นจะเกิดจากการที่รัสเซียสูญเสียน้ำมันที่ตั้งใจจะขาย การซ่อมแซมอุปกรณ์ที่ยูเครนสร้างความเสียหาย หรือทั้งสองอย่าง Business Insider ไม่ได้ระบุ สิ่งที่เรารู้คือยูเครนสามารถสร้างความเสียหายให้กับสถานีได้มากขึ้นในการโจมตีครั้งล่าสุด แต่ก่อนที่เราจะเจาะลึกลงไปในเรื่องนั้น ยังมีอีกมากที่มาจากที่นี่ หากข้อมูลเชิงลึกประเภทนี้คือสิ่งที่คุณปรารถนา อย่าลืมสมัครรับข้อมูลจากช่องของเรา Newsky มีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสถานีธรรมนานาฟโตแก๊ส กล่าวว่าการโจมตีของยูเครนทำให้เกิดไฟไหม้ในพื้นที่สถานีของโรงงาน ซึ่งได้รับการยืนยันทั้งจาก SBU และสำนักงานครองกล่าว Open Source ที่รายงานเกี่ยวกับการโจมตี ข้อมูลการขนส่งยังเปิดเผยให้เห็นอีกด้วย สำนักข่าวระบุว่ามีการลดลงของการจราจรของเรือบรรทุกน้ำมันจากไซต์ธรรมนานาฟโตแก๊สหลังจากการโจมตีของยูเครน ตรรกะในที่นี้คือ เรือบรรทุกน้ำมันที่มุ่งหน้าออกไปน้อยลง หมายความว่ามีน้ำมันน้อยลงที่จะบรรทุกเข้าไปในเรือบรรทุกน้ำมันเหล่านั้น ไม่ต้องเป็นอัจฉริยะก็สามารถนำ2และ 2 มารวมกันเพื่อตระหนักว่า น้ำมันที่ตั้งใจจะมุ่งหน้าออกไปบนเรือบรรทุกน้ำมันเหล่านั้น คือน้ำมันเดียวที่กำลังลุกเป็นไฟเนื่องจากโดรนของยูเครน นิวส์คายกล่าวเพิ่มเติมว่า บริษัทประกันภัยกำลังทบทวนอัตราที่เสนอให้กับเรือที่เทียบท่าในท่าเรือทะเลดำของรัสเซีย การอ้างสิทธินั้นได้รับการยืนยันโดยรอยเตอร์สในเดือนมกราคม ซึ่งรายงานว่าอัตราได้กระโดดขึ้นแล้วสำหรับเรือที่แล่นในภูมิภาคนี้ หลังจากที่โดรนที่ไม่ระบุชื่อโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันที่ได้รับการจัดการโดยกรีก2ลำในภูมิภาคทะเลดำ การโจมตีเหล่านั้นนำไปสู่ค่าใช้จ่ายในการประกันภัยสงครามที่เพิ่มขึ้นเป็น 1% ของมูลค่าเรือ จากอัตราก่อนหน้านี้ที่ 0.6% และ 0.8% ในเดือนธันวาคม 2025 นั่นคืออัตราที่สูงที่สุดที่เห็นนับตั้งแต่ปี 2023 และเป็นตัวบ่งชี้อีกประการหนึ่งว่า สิ่งเลวร้ายกำลังเกิดขึ้นกับท่าเรือและเรือบรรทุกน้ำมันของรัสเซียในทะเลดำ สิ่งที่เรากำลังเห็นกับทั้งหมดนี้คือ แผนการของยูเครนที่ให้ผลตอบแทน การโจมตีแต่ละครั้งต่อโลจิสติกน้ำมันในทะเลดำของรัสเซีย ได้รับการออกแบบมาเพื่อสร้างความเจ็บปวดให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ความเจ็บปวดที่เห็นได้ชัดที่สุดมาจากการที่รัสเซียสูญเสียเงินโดยตรง น้ำมันที่ถูกเผาไม่สามารถขายได้ และสถานีที่เสียหายจะต้องรับการซ่อมแซมก่อนที่จะสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ อย่างไรก็ตาม ความเสียหายระยะยาวที่ถูกรายงานน้อยเกินไปที่เกิดจากสิ่งต่างๆ เช่น การขึ้นอัตราค่าประกันภัยก็ทำให้รัสเซียเจ็บปวดเช่นกัน จำไว้ว่ารัสเซียกำลังดำเนินกองเรือเงาขนาดใหญ่เพื่อแล่นเรือน้ำมันออกจากประเทศ เมื่อรัฐต้องจ่ายเงินมากขึ้นสำหรับการประกันภัยเพื่อให้เรือเหล่านั้นวิ่งต่อไปได้ นั่นหมายถึงเงินที่สูญเสียไปจากกระเป๋าสงครามของรัสเซียมากขึ้น เรายังสามารถเชื่อมโยงตัวเลขโดยประมาณบางส่วนเข้ากับยุทธวิธีได้อีกด้วย ตามรายงานของ Ukrainian Shipping Magazine รัสเซียได้ใช้เงินไปประมาณ 14,000 ล้านดอลลาร์สำหรับกองเรือบรรทุกน้ำมันกว่า 400 ลำสำหรับกองเรือเงาภายในเดือนพฤษภาคม 2025 นั่นหมายความว่ารัสเซียได้เรือบรรทุกน้ำมันเก่าในราคาประมาณ 35 ล้านดอลลาร์ต่อลำ ลองใช้เปอร์เซ็นต์ที่เรากล่าวถึงก่อนหน้านี้ 0.6%ของ 35 ล้านดอลลาร์คือ 210,000 ดอลลาร์ ในขณะที่ 1%คือ 350,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงในเดือนมกราคมคือ 140,000 ดอลลาร์ต่อเรือ คูณด้วย 400 ลำ แล้วคุณจะได้หลุม 56 ล้านดอลลาร์ที่ถูกเผาในงบประมาณสงครามของรัสเซีย เนื่องจากการขึ้นอัตราค่าประกันภัยเพียงอย่างเดียว รัสเซียรู้สึกเจ็บปวดในท่าเรือทะเลดำมาสักพักใหญ่แล้ว ย้อนกลับไปในเดือนธันวาคม oilprice.com รายงานว่าการขนส่งผลิตภัณฑ์น้ำมันกลั่นของรัสเซียลดลง 0.8%ในเดือนพฤศจิกายน เมื่อเทียบกับเดือนตุลาคมก่อนหน้านี้ การลดลงนั้นเกิดจากการโจมตีของยูเครนต่อท่าเรือโนโวรัสซิสก์ซึ่งนำไปสู่การลดลงอย่างมากในการส่งออกเชื้อเพลิงจากท่าเรือทะเลดำและทะเลอาซอฟของรัสเซีย มีการบันทึกการล่มสลายแบบเดือนต่อเดือนในพื้นที่นั้น ซึ่งทั้งหมดนี้มีส่วนช่วยให้การส่งออกน้ำมันทั้งหมดของรัสเซียลดลงประมาณ 420,000 บาร์เรลต่อวันในเดือนพฤศจิกายน 2025 เราได้กล่าวถึงคำว่าเป็นระบบหลายครั้งในวิดีโอนี้ นี่คือสิ่งที่คำว่าเป็นระบบหมายถึง การโจมตีแต่ละครั้งที่ยูเครนกระทำต่อโรงงานต่างๆ เช่นธรรมนานาฟโตแก๊ส และโรงงานเคมีเมตาแฟร็กซ์ก่อให้เกิดความเสียหายทั้งโดยตรงและโดยอ้อม ที่คอยดูดเงินออกจากหม้อที่ปูตินกำลังดิ้นรนมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้สามารถรักษาระดับให้ใหญ่พอที่จะทำสงครามกับยูเครน เมื่อมีเงินน้อยลง การโจมตีดินแดนยูเครนก็จะอ่อนแอลงมาก ซึ่งเป็นเหตุผลที่อธิบายถึงสิ่งต่างๆ เช่น การที่รัสเซียสูญเสียทหารไปถึง 31,700 นายในเดือนมกราคมเพียงเดือนเดียว ทหารเหล่านั้นมีอาวุธน้อยกว่า และอุปกรณ์ไม่เพียงพอ เนื่องจากการโจมตีระยะลึกของยูเครน ทั้งลดจำนวนเงินที่รัสเซียสามารถใช้จ่ายในการจัดหาอุปกรณ์ให้ทหาร และดังที่เกิดขึ้นกับการโจมตีเมตาแฟร็กซ์ยังนำอาวุธที่รัสเซียต้องการเพื่อสนับสนุนการโจมตีออกไป เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมของยูเครน และการโจมตีระยะไกลเหล่านี้อาจเกิดขึ้นได้เนื่องจากยูเครนได้คิดค้นวิธีการที่ชาญฉลาด เพื่อหลีกเลี่ยงการป้องกันทางอากาศที่เหลืออยู่ของรัสเซียทำให้โดรนของตนเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น ก่อนที่จะถูกส่งไปเพื่อส่งมอบระเบิด
เราได้กล่าวถึงกลยุทธ์ลับนี้ก่อนหน้านี้ในวิดีโอ และสามารถสรุปได้ด้วยคำเดียวคือบอลลูน เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ The New Voice of Ukraine รายงานว่า ยูเครนได้เริ่มใช้บอลลูนทางทหาร เพื่อส่งโดรนโจมตีเข้าไปในดินแดนรัสเซีย บอลลูนเหล่านี้มีการใช้งานหลายอย่าง การลาดตระเวนเป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งไม่น่าแปลกใจเลย เนื่องจากบอลลูนถูกใช้เพื่อประสงค์นั้นมานานหลายทศวรรษ อย่างไรก็ตามยูเครนยังใช้บอลลูนเพื่อขนส่งสินค้า เป็นตัวล่อ และเพื่อดำเนินการโจมตีโดยตรง นี่เป็นกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมเพราะบอลลูนเอาชนะปัญหามากมายที่โดรนของยูเครนเผชิญ บอลลูนไม่ได้รับผลกระทบจากกลอุบายสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบเดียวกับที่ส่งโดรนหลงทาง เช่นการรบกวน GPS และมักจะตรวจจับได้ยากกว่าบนเรดาร์มากกว่าโดรน แนวทางนี้ทำให้สามารถโจมตีเข้าไปในดินแดนรัสเซียได้อย่างลึกซึ้ง รวมถึงแหล่งน้ำมัน โรงกลั่นน้ำมัน สถานีขนส่ง และโครงสร้างพื้นฐานทางรถไฟ ซึ่งสร้างแรงกดดันต่อเศรษฐกิจของรัสเซีย สำนักข่าวระบุ ยูเครนยังสามารถใช้ประโยชน์จากลมที่พัดแรงในประเทศ ซึ่งเป็นลมตะวันออก และพัดบอลลูนเข้าไปในดินแดนรัสเซียโดยธรรมชาติ เมื่อนำปัญญาประดิษฐ์มาผสมผสาน ซึ่งยูเครนกำลังใช้เพื่อทำนายสภาพอากาศและรูปแบบลม คุณจะได้การผสมผสานที่ร้ายกาจของเก่าและใหม่ ที่กำลังก่อให้เกิดปัญหาใหญ่หลวงให้กับรัสเซีย The New Voice of Ukraine กล่าวว่า บอลลูนเหล่านี้สามารถบินได้สูงกว่าโดรนและเครื่องบินขับไล่ ซึ่งอาจทำให้พวกมันอยู่นอกระยะของการป้องกันทางอากาศ นอกจากนี้ยังเต็มไปด้วยแผงโซลาร์เซลล์ทำให้มันสามารถใช้งานได้นาน พร้อมด้วยเซ็นเซอร์และกล้องที่น่าจะมีส่วนทำให้มันสามารถปรับเส้นทางได้โดยอัตโนมัติ ดังนั้นอาจจะไม่เก่าขนาดนั้น ท้ายที่สุดแล้วมันเหมือนกับกลยุทธ์ใหม่และน่าสนใจ ในการบรรลุความเป็นเจ้าเวหา ที่รัสเซียดูเหมือนจะไม่สามารถตอบโต้ได้ ตอนนี้เราไม่รู้ว่ายูเครนใช้บอลลูนทางทหาร ในการโจมตีทั้งสองครั้งที่เรากล่าวถึงในวิดีโอนี้หรือไม่ แต่มันเป็นไปได้สำหรับการโจมตี Metafrax บอลลูนอาจช่วยให้โดรนโจมตีของยูเครนนำทางผ่านการป้องกันทางอากาศของรัสเซียที่หนาแน่นกว่า ที่อยู่และอยู่รอบๆดินแดนยูเครน ก่อนที่บอลลูนเหล่านั้นจะปล่อยโดรน เพื่อบินไปยังโรงงานเคมีที่ได้รับการคุ้มครองไม่ดี ตัวอย่างเช่น เมื่อมองข้ามการโจมตีที่แม่นยำของยูเครน มีบางสิ่งที่เราสามารถอนุมานได้จากสิ่งที่ยูเครนทำก่อนวันที่ 17 กุมภาพันธ์ หนึ่งในนั้นคือสิ่งที่เราได้กล่าวไปแล้ว นั่นคือยูเครนไม่ได้ชะลอตัวลงในแคมเปญที่เป็นระบบในการทำลายรัสเซียจากภายใน การโจมตีทั้งสองครั้งที่เรากล่าวถึงทำให้รัสเซียเสียเงิน และทำให้อ่อนแอลงไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม นี่คือการตายด้วยการกรีดนับพันครั้ง และยูเครนเพิ่งสร้างรอยแผลขนาดใหญ่สองรอย ที่ทำให้รัสเซียเสียเลือดจากน้ำมัน และสารเคมีที่เป็นชีพจรของการรุกรานทั้งหมดของปูติน
นอกจากนี้เรายังเห็นยูเครนดำเนินการโจมตีลึกลงไปในดินแดนรัสเซียมากขึ้น การโจมตีระยะทาง 1,000 ไมล์ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณพิจารณาถึงข้อเท็จจริงว่า การโจมตีนี้ดำเนินการโดยใช้โดรน ยูเครนไม่ได้ทำลายสถิติอะไรเมื่อโจมตี Metafrax จริง ๆ แล้วมันทำเช่นนั้นก่อนหน้านี้ไม่นาน เมื่อโดรนของ SBU โจมตีโดยตรงที่โรงกลั่นน้ำมันอุกท่า ในสาธารณรัฐโคมิของรัสเซีย แต่ไม่มีความแตกต่างมากนักระหว่างการโจมตีนั้นกับการโจมตี Metafrax ในกรณีของโรงกลั่นอุกท่า โดรนของยูเครนเดินทาง 1,750 กิโลเมตร หรือประมาณ 1,087 ไมล์ การโจมตี Metafrax น้อยกว่านั้น 90 ไมล์ และทั้งสองแสดงให้เห็นว่ายูเครนกำลังสบายใจมากขึ้นเรื่อยๆ ในการโจมตีในระยะที่ลึกมากภายในดินแดนรัสเซีย นั่นจะทำให้ปูตินกังวล ตอนนี้โรงงานที่เขาคิดว่าปลอดภัย โรงงานที่เขาซ่อนตัวอยู่ในรัสเซียกำลังพบตัวเองอยู่ในเป้าหมายของยูเครน และคุณต้องถือว่าทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของรัสเซีย ถูกเก็บไว้ให้ห่างจากยูเครนมากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อเก็บไว้ให้ห่างจากโดรน กลยุทธ์นั้นตอนนี้อยู่ในอากาศ แม้ว่ารัสเซียจะสร้างโรงงานให้ลึกลงไปในดินแดนของตนเอง นั่นก็หมายถึงฝันร้ายด้านโลจิสติกส์ที่ก่อตัวขึ้นทำให้ต้องใช้เวลานานขึ้นกว่าอุปกรณ์จะไปถึงแนวหน้า อีกครั้งนี่คือการทำลายซึ่งเป็นระบบทั้งตรงและอ้อม แต่นอกเหนือจากทั้งหมดนี้ ยูเครนยังสร้างบางสิ่งด้วยกับแคมเปญการโจมตีระยะลึก คือการใช้ประโยชน์ ก่อนการเจรจาสันติภาพในเจนีวา รัสเซียพยายามวางตำแหน่งยูเครนให้เป็นประเทศที่ใกล้จะล่มสลาย กองทัพยูเครนกำลังพังทลาย มันไม่สามารถทำร้ายรัสเซียที่ทรงพลังได้ และเรื่องไร้สาระอื่น ๆ ทั้งหมดนั่น ทุกครั้งที่ยูเครนดำเนินการโจมตีเช่นที่เราเพิ่งเห็นในเปิร์มและทะเลดำ มันทำลาย narrative ที่ปูตินพยายามสร้างขึ้น ดังที่นิวสกายชี้ให้เห็น การโจมตีล่าสุดเหล่านี้ แสดงให้เห็นว่ายูเครนไม่ได้มองว่าการเจรจาสันติภาพ เป็นเหตุผลในการลดแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามาที่รัสเซีย ทำไมควรจะทำเช่นนั้น รัสเซียไม่ได้หยุดการโจมตีระยะไกล และยูเครนต้องการทำให้ชัดเจนว่า โดรนและขีปนาวุธของมันสามารถเข้าถึงเป้าหมายที่ลึกลงไปในรัสเซียได้ และจะยังคงทำเช่นนั้นต่อไป ตราบใดที่ปูตินลากการรุกรานที่ล้มเหลวของมันออกไป ดังที่ Forbes ชี้ให้เห็น การโจมตีด้วยโดรนของยูเครนได้บั่นทอนขีดความ